โอ้ย พี่น้อง ตี 4 ตี 4 ครึ่งแล้วมื้อนี้ จบข่าวแล้วมื้อนี้เด้อ บ่มีดอกคน ค่าเช่าก็สิบ่พอ เพิ่นมาทีหลังในรถคันนั้น เฮาจอดอยู่เป็นชั่วโมง มาทีหลังมาจอดข้างหน้าเฮาเสย ได้คนไปก่อนเสย เฮาจอดอยู่นี่ตั้งโดนตั้งนาน ปะโถ เจ้า เฮ็ดคือแท้วะ มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 แล้ว ตลาดสำเพ็งครับ คนเงียบ จอดอยู่นี่เป็นชั่วโมงอะเด้ ชั่วโมงครึ่งอะ ตั้งแต่ตี 3 ก็อยากได้จักรอบนี่แหละนะ จั่งค่อยสิกลับ ได้รอบนี้ก็คือสิพอดี มีสองคนนี่ย่างไป ส่ำนี้แหละ บ่มีหยังมากมายครับ ถ่ายไปเบิ่งซื่อๆ ดอก <laughs> โอ้ ตาย มื้อมันเงียบ ก็เลยถ่ายไปเบิ่งซื่อๆ นะ เวลามันเงียบมันก็สิเป็นจั่งซี้ แค่นี้แหละครับ สวัสดี บ๊ายบาย